สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะก็ เดี๋ยวจะมานั่งรีวิวทุเรียนกันค่ะ รู้ไหมว่าเราแบบว่าเราไปซื้อมาแล้ว3ลูก แล้วก็มีคนเอามาให้อีก1ลูกนะ วันนี้ก็มานั่งรีวิวทุเรียนกันดีกว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฮอตฮิต ฮิตมากฮิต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  โอเค เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฮายทุกคน
สวัสดีค่ะ
อันนี้มา เดี๋ยวมา หลอกกันดีกว่า เอาอี3ลูกนั้นหลบไปก่อน จะแทงมือก็ไม่ จะแทงมือไหมนะ
ผลไม้ยามบ่ายค่ะ
เป็นคลิปแรกนะคะ ที่ถ่ายคู่กัน
ผลไม้ยามบ่ายนะคะทุกคน
ไป
มะม่วงค่ะ
ม่วงกินกับอะไร น้ำปลาหวานมาจากไหน
น้ำปลาหวานค่ะ
โอ้ยทุกคนเลย
อันนี้เราไม่ได้ซื้อนะคะ ป้าเขาเอามาฝากค่ะ
พูดดังๆ
มันอร่อยมาก
ขยับเข้าเฟรมมา ขยับมา มา
เพราะว่า
ต่อทุเรียนกันดีกว่านะจ๊ะ
สองคนนี้เล่นอะไรกัน
เอานี่เอาจานวางไว้ข้างหน้า มีดไปไหนล่ะ
เราจะแกะทุเรียนโชว์นะคะ
มีดไปไหน มีดล่ะ
ซึ่งทุเรียนเขาแกะมาแล้วค่ะ
แล้วก็มาแกะเองค่ะทุกคน อ๋อเขาแงะมาให้เดี๋ยวดิ
เพราะว่า ถ้าให้เราแกะเองวันนี้คง
มือแหก
ไม่ได้กินค่ะ
มือแหกด้วยนะจ๊ะ มือแหกด้วยจ้า เดี๋ยวนะแกะยังไงนะ ขนาดเขาแงะมาให้แล้วเราก็
เดี๋ยวเราก็จะกินมะม่วงเป็นเพื่อนนะคะ
รอ
ในการแกะทุเรียนครั้งนี้ค่ะ
ช่วยอะไรวะ <laughs> โอเค ได้แล้ว
มันแงะมากง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่า
เขาตัดมาให้แล้ว
เขาแกะมาแล้ว เราก็แค่แงะออกค่ะ
แล้วตัดมาแล้วมันเหมือนมันจะแตกแล้วด้วยเนาะ โอ้ โอ้ทุกคนจ้าทุกคนจ้า
ที่เหลือเราก็แค่ แงะออกนะคะทุกคน
ทุกคนจ้านี่ ว้าเผับ ออกมา
เนื้อมันสวยมากเลยค่ะ
โอ้โห แม่เจ้า โอ้โห ไปหนึ่งอัน อันหนึ่งอันหนึ่ง ปึ๊บ ไป นี่นะคะ ทุเรียนของเรา แต่ว่าสองลูกเนี้ย สองลูกนี้ยังกินไม่ได้นะคะ ลูกนี้มีคนเอามาให้แต่ว่าเราก็เสียตังค์ไปอยู่ แต่ว่าโลละ125นะ โลละ125บาทค่ะ ส่วนอันนี้ คือกินได้แล้ว อันนี้เป็นไรอ่ะ นางเป็นไร นางเป็นไรอ่ะ อันนี้กินได้แล้วก็เลยให้เขาอ่ะ ไอ้นี่มาให้ แต่ว่าที่จริงอ่ะจะกินตั้งแต่เมื่อวาน